มืออันนี้นะคะก็เป็นมือพื้นฐานนะคะ อันนี้ก็พูดไปบ้างแล้วนะสอนทุกครั้ง นะคะ ก็คือมือพื้นฐานเนี่ยจะเป็นมือที่อะไร เป็นมือสี่เหลี่ยมเหมือนมือคนทำงานนี่แหละค่ะ แต่อะไร เส้นใจขาดนะคะ เส้นสมองขาด เส้น เออเส้นสมองขาด เส้นใจขาด เส้นชีวิตขาดนะคะ ลุ่งลิ่งอย่างนี้นะคะ ลุ่งลิ่งอย่างไง มันก็จะไม่ติดกันเนี่ยอย่างเงี้ย เออ มันจะขาดลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งหรือมันบางๆ ไม่ติดกันแบบเนี้ย เออ นะคะ ก็จะเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำนะ ไม่สามารถร่ำรวยได้ แต่ถ้าเส้นใจสั้นนะ เส้นสมองสั้น เส้นใจ เออ เส้นความคิดอะไรสั้นหมดเลย ทั้งสามเส้น ทายว่าอายุสั้น นะคะ อันนี้ต้องคนจะอายุสั้นน่ะ
อ๋อ
ถ้าเส้นชีวิตสั้นอย่างเดียวไม่ได้ เขาทายว่าเป็นคนชอบเปลี่ยนแปลงที่อยู่บ่อยๆนะ
อืม
แต่ทำไมถึงบอกสามเส้นนี้สั้นถึงอายุสั้นเพราะอะไร ก็ในเมื่อสมองคุณไม่คิดอะไรแล้ว ใจคุณไม่คิดอะไรแล้ว
อืม
แล้วชีวิตคุณก็
ไม่คิดอะไรเหมือนกัน
มันก็คือตายไหม
ใช่
คนที่ไม่คิดอะไรคือตาย ก็คือเนี่ยแหละคนที่อายุสั้นจะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ